ครับผม
ว่างานของอาจารย์ไหนอาจารย์มัดหมี่ตัวไหนบ้างผืนไหนบ้าง
ธรรมชาติ ครับ อันนี้เป็นงานที่ผมมัดหมี่เองครับเป็นลายพเนกระเบย49ลำครับผม
อาจารย์มัดหมี่กี่ลำ แปลเป็นภาษาไทยว่า
พเนกระเบยคือตาควายครับ
ตาควายใบควาย
หรือว่า มันจะคล้ายของปากกาตรอป
นี่คือตา อ๋อใช่
มันคล้ายปากกาตรอปแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งครับ
ให้เขาว่าเหมือนพกาตรอบเลย
เพราะว่าละแวกทางโน้นเขาเรียกว่าพเนกระเบย
อ๋อเอาตรงไหนตรงไหนที่พเนกระใบ
ครับผม นี่ครับมันพเนกระเบยเนี่ยประมาณนี้ครับนี่ครับ
อ๋อนี่นะ
ครับผมใช่ครับ
นี่นะอย่างนี้ก็เหมือนปากกาตรอบ
ใช่ครับ ครับผม
โอเค
อันนี้ลายกูมเจ็ด
อาจารย์ย้อมสีสีธรรมชาติใช่ไหม
สีธรรมชาติทั้งหมดเลยครับผม
อาจารย์ใช้ครามคลั่ง
สีแดงมาจากครั่งครับเหลืองมาจากประหูดบวกเข
คลั่ง เหลืองกับประหูดบวกเข
ครับ สีครามมาจากครามครับผม
โอเคสามแม่สีนี่เนาะ
ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการมัดหมี่ยากมากเลยใช่ไหมนี่
ยากถี่ครับ
นี่ถี่มากเลยเนาะ
ใช่ครับ เป็นไหมน้อยยิ่งยากเลย
อ้าว ไหมน้อยอีกคุณผู้ชมอ้าวไหมน้อยอาจารย์บอกว่ามีความพิเศษตรงไหน
ครับ ครับมันจะนิ่มนะครับ แล้วก็ลายจะละเอียดนะครับ ครับ
อันนี้กี่เมตร
อันนี้3 เมตร 3 เมตร70 ครับ
3 เมตรคุณผู้ชมลองทายที่ TikTok TikTok ราคาเท่าไหร่ How much for this one
อันนี้อยู่ที่ 220,000ครับ
200,000เพราะอะไร
200,000เพราะความยากตรงที่มัดถี่ ไหมเส้นเล็กทอยาก ย้อมสีแม่สีหลักก็จะใช้เวลานานมากครับ
200,000นี่อาจารย์คำนวณมาหมดแล้วใช่ไหม
ครับผม คำนวณหมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไป
เราจะได้เดือนละ 9,000 บาท
เดือนละ 9,000 บาททอประมาณกี่เดือนในการทอ
ครับ รวมตั้งแต่การเลี้ยงไหมนะครับ กระบวนการทำเส้นยืนมานะครับ
อ๋อ
ย้อมสีทุกอย่างมัดหมี่ คือทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลย
คืออาจารย์คิดต้นทุนตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นนี่เหมาะสมแล้ว
ครับผม รวม9 เดือนครับผม
โอเคเพราะนั้นคือพรีเมียมจริงๆคนที่ได้ไปไม่ต้องเสียดายว่า 200,000นี้
ใช่ครับ ครับ ครับเป็นผ้าสามตะกอยก
เป็นอย่างไร อาจารย์ขายประเภทราคา 200,000แบบนี้นี่ได้เยอะไหมคะ
กำหนดโดยการ เหยียบย้อนกลับนะครับ
อาจารย์ขายประมาณราคาแบบนี้ได้หลายผืนไหมคะ
ได้ครับผมเพราะว่า
ผู้ที่ซื้อจะเป็นคนที่สะสมใช่ไหม
ลูกค้าเขาเข้าใจใช่ครับผมว่าเพราะว่า
ผู้ที่สะสมใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องแล้วก็เล่าถึงความใช่ครับ
story ก่อนเนาะ
เพราะว่ามันยากจริง ๆนะครับ
อ่ะโอเคเรามาดูตรงนี้คือทอสามตะกอใช่ไหม
สามตะกอเหยียบ
แล้วก็เหยียบเหาะอาจารย์
เหยียบย้อน เหยียบย้อนคือเจือนเหาะ
เหยียบย้อนนี่คือเหยียบเหาะที่เขาพูดกันเจือนเหาะเนาะอ่ะ
เหยียบคือเจือนครับ
เจือนคือเหยียบ
เหาะคือย้อน
คือเรียกว่าเจือนเหาะดีกว่าเนาะ
เหาะคือ เจือนเหาะ
ถ้าพูดเป็นว่าเหยียบสามตะกอเจือนเหาะดีกว่าเนาะ
พูดง่ายๆคือลูกแก้วสามตะกอครับ
โอเคมันจะมีลายตรงท้องผ้าแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ครับผมใช่ครับ อันนี้
มันจะยากกว่าใช่ไหม
มันจะต้องใช้สมาธิการเยอะ
สมาธิแพทย์รู้สึกว่าแพทย์ไปเคยดูที่บ้านพี่สมใจนี่
ครับก็เหมือนกันครับ
ค
เหยียบยากเหมือนกัน
นที่เขาบอกว่าเขาต้องใช้สมาธิกระโดดใช่ไหม
ใช่ครับ
10 ครั้งแล้วกระโดดมาอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเขาบางคนเขาจะนับเองครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ครับเขาจะนับอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้น
บางคนเขาจะนับอย่างนี้
มันจึงดู มีอะไรนะ มันมี story มาค่ะมาสมควรค่าเนาะ
ใช่ครับมัน จะยากครับ
แล้วถ้านุ่งนี่เขาจะนุ่งแบบไหน3 เมตร
นุ่งได้หลายอย่างนะครับ นุ่งหน้านาง
ตอนนี้คือปัจจุบัน
ครับผมผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนก็ได้ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ขุนนางแล้วไม่ใช่แค่ผู้หญิงชายมีเงินซื้อได้หมด
ครับได้หมดครับเราจะทำเป็นคลุมไหล่ก็ได้
อนุญาตหมดเลย โอเค
ทำเป็นคลุมไหล่แล้วคลุมไปแล้วเวลาเราอยู่ในห้องแอร์นะครับ
แล้วไหมน้อยนี้รู้สึกเป็นเย็นสบายใช่ไหม
คลุมแบบสบายๆใช่ครับเย็นสบาย
โอเคสีธรรมชาติ
ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็จะอุ่นนะครับ
ตัวนี้ยังไม่มีใครเอาใช่ไหม
อันนี้ก็จะเก็บครับ
มีคนจองยัง
บางทีก็จะเก็บ
อ๋อจะเก็บ
ครับ
ทำไมครับ
มันเป็นไหมน้อยทั้งหมด แล้วก็เป็นสีธรรมชาติทั้งหมด มันจะ คือแบบไม่ใช่ว่าไอ้ตัวที่ขายไปน่ะ งานไม่ดีนะ
200,000ถ้วนใช่ไหมนี่
ครับ 200,000 220,000 ครับ
แต่ถ้าใครอยากมาซื้อก็คือ 220,000ก็มาคุยกันได้ใช่ไหม
ครับผม ไม่ใช่ว่าตัวที่ขายไปชิ้นงานไม่ดีนะแต่ว่าเราก็อยากเลือกเก็บบ้างเพราะว่ามันจะเป็นมรดกของเรา
แต่ถ้าใค รอยากแซงแบบว่าไม่ให้อาจารย์เก็บก็ติดต่อมานะคะเดี๋ยวไกด์แพทแนะนำให้นะคะ
ได้ครับ <laughs> ครับผม
220,000นะคะ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมเข้าใจความหมายจะบอกว่ามันเหมาะสมแล้วนะคะเนี่ยอย่างนี้นะ
ครับ อันนี้ก็เป็นลายคมเจ็ดครับสีธรรมชาติเหมือนกันเส้นยืนแดง
นี่เป็นลายอะไรคะ โอเคนี่คือธรรมชาติย้อมจากคลั่งนะคุณผู้ชมสนใจใช่ไหมว่าเส้นพุ่งตรงไหนเส้นพุ่งคือทะลุที่ใส่กระสวยเส้นยืนคือตรงนี้
มันก็จะออกแดงๆครับผม ครับ ย้อมครั่ง ครับใช่ครับ อันนี้เป็นไหมสาวมือทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นไหมสาวมือนะคะไหมบ้านนะคะเพราะฉะนั้น
ดูเนื้อครับดูเนื้อเส้นเล็กมากนะครับ
ต้องถามราคาย้อมจากคลั่งสวยมากคุณผู้ชม
ครับผม มีเก๋ครั่งครามครับ
เขข้างความสามแม่สีประหูนี่ค่ะเพราะฉะนั้นมัดหมี่คุณผู้ชมดูการมัดหมี่สกอน
โอ้ประหูดด้วยครับ
how much for this one
อันนี้แหละครับอันนี้28ครับ228,000ครับใช่
280,000แพงกว่านี่มาชมคลิปนี้คุ้มค่ากับการชมผ้าไหมราคาหลักแสนแต่ว่าถ้าถามสตอรี่แล้วก่อนนะคะว่า
ดูความละเอียดของลายของเส้นไหมนะครับ ดูเส้นไหมครับ
คุ้มค่ามากๆเลยนะ
บางคนคนช่างทอเขาบอกว่าออก4สอดแล้วไม่ใช่เราออก6สอดแต่เส้นไหมมันจะเล็กเท่ากับ4สอดครับ
คุณผู้ชมแค่สองผืนนี้ก็กินขาดแล้วอ่ะต่อไปผืนที่แตะต้องได้หลักหมื่นมีไหม
อันนี้ครับอยู่ที่ 80,000 บาทสีเคมีครับผม
อ๋อสีเคมี
ครับสีเคมีแต่ว่าเราย้อมแบบดั้งเดิมครับ
โอเค
ย้อมแบบพิถีพิถันมากนะครับเอาออกมาเลยนะ
เอาออกมาเลยค่ะออกมาเลยผู้ชมก่อนว่า
ครับ
80,000 ก็เพราะอะไร
ครับ เพราะว่านะครับ
story มันดีนะคะ
การมัดนะครับเราจะมัด ด้วย คือเราถ้าเป็นท้องพันมันจะมัดยากอยู่แล้วมันจะพันท้องยากนะครับแล้วก็กระบวนลายนะครับมันก็จะยากนะครับเนี่ยกระบวนหน้านางนะครับก็จะยากครับ
โอ้หน้าสุดยอดเลย
เส้นไหมเล็กด้วยนะครับแล้วก็สอดด้วยหางกระรอกด้วยนะครับทอด้วยหางกระรอก
ความที่นุ่มเพราะอะไรเนี่ย
ครับผมเส้นไหมเล็กครับ
นุ่มเพราะอะไร โอ้ยิ่งเล็ก
ครับสามตะกอนะครับใช่ครับ
ยิ่งสวยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ยิ่งแพงด้วย
แล้วก็ทอยาก
แล้วก็ทอยากด้วย
ใช้เวลานานกว่า
แต่ขอโทษนะคะไม่มีขี้ไหมนะคะมันเป็นไหมเส้นเล็กจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กนุ่มมากเลยแพทจับเนี่ย
ไม่มีขี้ครับ ครับ เส้นเล็กมากนะครับ ถ้าเส้นไหมไม่เสมอหรือว่าเส้นไหมน้อยไม่เสมอน่ะสีมันจะแตกต่างกันตัดสีกัน
หลงรักผ้าไหม นี่คือกระนิวด้วยใช่ไหมนี่
แบบ ครับสอดกันนิ้วด้วยครับ
สดกระนิวอีกอู้ต้องใช้ความอดทน ห้ามขาดเลยใช่ไหม
ครับ
กี่ก็สวยนี่
อันนี้ทอประมาณ3กระสวยครับหน้านางแล้วก็
สวยก็ต้องให้ชนะเนาะ
หน้าโอ้เขาจะพุ่งแดงด้วยครับ
พุ่งแดงอีกนะ
ครับพุ่งแดง
โอ้โห
พุ่งมีหนึ่งลำนะครับแล้วก็แดง1เส้นหางกระรอก1เส้นแดง1เส้น
อ่ะ
ครับแล้วก็พุ่งหมี่ต่อไปอีกครับทำอย่างนี้ตลอด
ค่ะถ้าจะมาชม